สวัสดีครับผมอาจารย์แนทนะครับเป็นไงกันบ้างครับวันนี้อาจารย์ก็มีเวลานะครับที่ว่างจากการที่ดูดวงแล้วนะครับก็ จะมาทำการพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีต่อไปประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช2565นะครับแต่ก่อนจะไปเข้าในส่วนของการพยากรณ์นะครับอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์3ข้อนะครับข้อแรกก็คือถ้าใครที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับหรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่ตรงมุมนี้ได้เลยนะครับ แล้วพอเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บไม่ต้องสนใจข้อความอะไรทั้งนั้นนะครับให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง4ข้อนะครับ1ชื่อ2วันเดือนปีเกิด3เวลาเกิดนะครับอันนี้จำเป็นนะครับต้องมีนะครับ4จังหวัดที่เกิดนะครับถ้าแจ้งข้อมูลครบแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าถึงคิวแล้วอาจารย์ก็จะรีบผูกดวงมาลัคนาแล้วก็แจ้งกลับเลยนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับเพื่อนำลัคนาราศีของเราจริงๆเนี่ยนะครับไปทำการดูดวงแบบภาพรวมก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel หรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับตัวท่านเองนะครับ ข้อที่2นะครับในส่วนของท่านใดนะครับที่ต้องการอยากทราบพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้เช่นเดียวกันนะครับที่ @209ALRZO นะครับ เหตุผลที่ต้องรู้พื้นดวงชะตาอย่างละเอียดอย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่งเพราะอะไรครับเพราะว่าในปีพุทธศักราช2565เนี่ยอย่างน้อยๆก็จะมีดาวใหญ่ถึง3ดวงนะครับ มีดาวราหูนะครับดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวมฤตยูนะครับที่จะยกย้ายราศีนะครับในช่วงปีพุทธศักราช2565นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่รู้ข้อมูลหรือไม่รู้พื้นดวงชะตาของเราอย่างละเอียดเนี่ยพอเราดาวยกย้ายเนี่ยหรือเราได้ฟังข่าวมาจากไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะรู้สึกเอ๊ะมันจะส่งผลไม่ดีกับเรายังไงบ้างเอ๊ะหรือเราจะหนักไหมจะอะไรไหมมันก็จะคิดไปต่างๆนานานะครับแต่ถ้าเรารู้พื้นดวงชะตาอย่างละเอียดปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าดาวนี้โคจรมา ในพื้นดวงเรามันไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากนักนะครับก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับถ้าใครสนใจก็แอดมาได้เลยนะครับข้อ3นะครับก็คือในส่วนของ การพยากรณ์นะครับแบบ VIP นะครับสำหรับปีพุทธศักราช2565นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องทางการเงินนะครับ อาจารย์ก็แนะนำ solution นี้นะครับก็คือว่าเป็นการพยากรณ์สำหรับปีพุทธศักราช2565นะครับอย่างละเอียดตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมนะครับเงื่อนไขก็สามารถไปติดตามนะครับรายละเอียดได้ที่ EP 12นะครับที่อาจารย์ได้โพสต์ไปแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจหรือ งงตรงไหนก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สอบถามมาได้เลยนะครับ อาจารย์ก็จะเปิดนะครับลงทะเบียนจองนะครับตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคมนะครับไปจนถึง 22 ตุลาคมนะครับ แล้วก็จะเริ่มส่งการพยากรณ์ให้นะครับตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะครับ ก็ใครมาก่อนก็ได้ก่อนแค่นั้นเองนะครับตามคิวตามลำดับนะครับอาจารย์รับแค่ 1,000 ดวงเท่านั้นนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องนะครับก็ไม่ต้องมาสมัคร solution นี้นะครับเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่าย คุณก็สามารถไปติดตามทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ได้นะครับอาจารย์ก็มีการพยากรณ์แบบเป็นภาพรวมไว้อยู่แล้วแต่นั้นเป็นแบบภาพรวมนะครับคร่าวๆเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้พื้นดวงชะตาของท่านเองอย่างละเอียดก็อาจจะไปใช้ ตามข้อ 2 ได้ครับ ข้อแรกไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีนะครับเช็คลัคนาราศีข้อที่ 2 ก็ตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดก็มีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่500 บาทนะครับต่อ1ดวงนะครับ ส่วนข้อ 3 ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ตามรายละเอียดใน EP 12 เลยนะครับอาจารย์ก็ไม่พูดซ้ำนะครับใครสนใจก็ไปติดตามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ก็ดีหรือจะเป็นทางเพจนะครับ Facebook ก็ดีนะครับหรือจะเป็น LINE Official เขาก็ดีนะครับก็ถ้าใครสนใจก็แอด LINE มาคุยกับอาจารย์ได้ครับคราวนี้นะครับก็กลับมาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช2565 นะครับ ชาวลัคนาราศีกันนะครับมีดาวประจำตัวก็คือดาวพุธนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องการงานนะครับการงานของชาวลัคนาราศีกันนะครับก็คือดาวพุธเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับดาวพุธนะครับโคจรนะครับมาอยู่ในเรือนภพปุตตะนะครับตั้งแต่ช่วงปลายปี 64 นะครับจนมาถึงวันที่ 11 มกราคมนะครับแล้วก็จะโคจรนะครับถอยหลังนะครับมาอยู่ในเรือนพันธุนะครับตั้งแต่ 12 มกราคมไปจนถึง 9 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 นะครับ กัมมะปุตตะแสดงว่าช่วงเวลานี้ก็มีเกณฑ์ที่จะมีงานนะครับหรือว่ามีจ็อบอะไรที่เป็นจ็อบสั้นๆนะครับเข้ามานะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันนะครับช่วงเวลานี้ก็มีอะไรก็ทำไปก่อนนะครับเพราะอาจารย์ ก็เข้าใจนะครับว่าช่วงปีที่ผ่านมาคือปีพุทธศักราช2564 นะครับ มันก็มีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆนานานะครับพอเข้าเดือนมกราคม มันยังมีงานมาเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีกันได้พอหายใจหายคอได้ก็รับไว้นะครับอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากมายนะครับเพราะถือว่ามันก็ยังเป็นมุมที่ดีนะครับ ชาวลัคนาราศีกันก็คงเหนื่อยไม่มากก็น้อยนะครับในปีพุทธศักราช2564นะครับแต่อย่างไรก็ดีในปีพุทธศักราช2565เนี่ยคือมีเฮแน่นอนนะครับจะมีเฮอย่างไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับในคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คราวนี้ในเรือนการงานเนี่ยพอโคจรมาเข้าสู่เรือนภพพันธุตั้งแต่ 12 มกราคมนะครับไปจนถึง 9 กุมภาพันธ์พุทธศักราช2565 นะครับการงานก็เขาเรียกว่าไปต่อได้เรื่อยๆนะครับก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีของชาวลัคนาราศีกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเจ็บป่วยอย่าเพิ่งป่วยใจมากนะครับอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะครับเราไปคิดมากเราไม่สามารถจะไปย้อน นะครับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้วนะครับเราทำได้ดีสุดก็คือวันนี้แล้วก็อนาคตข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้น เราเตรียมตัวแล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับเพราะว่าวันที่จะบันทึกรายการเนี่ยก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับที่22กรกฎาคมพุทธศักราช2564นะครับคุณยังมีเวลาประมาณ5เดือนนะครับอย่างน้อยคุณก็มีเวลาในการที่จะเตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมลุยให้เต็มที่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆคนนะครับคราวนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนภพปุตตะนะครับ ถึงวันที่18มกราคมพุทธศักราช2565นะครับ อาจารย์มองว่ามุมนี้ก็ถือว่า ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโคจรไปร่วมกับดาวเสาร์พอดีนะครับอย่างไรก็แต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ วางแผนนะครับเรื่องการใช้จ่ายนะครับเรื่องการเงินให้ดีนะครับ ตั้งแต่บัดนี้นะครับเพราะว่าในช่วงเดือนมกรามันก็มีเกณฑ์นะครับจริงๆมันจะมีเกณฑ์มาตั้งแต่ช่วงปลายปีแล้วจนถึงมกราเนี่ยก็ขอให้บริหารจัดการให้ดีอย่างน้อยคุณมีเวลาเตรียมตัว5เดือนกว่าเนี่ยมันก็ยังสามารถทำให้คุณได้รู้หรือว่าได้เตรียมความพร้อมหรือได้เตรียมเงินสำรองจ่ายเอาไว้นะครับ พูดง่ายๆก็คืออะไรที่ ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งใช้จ่ายหนักในปีพุทธศักราช2564นะครับมันอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ สภาพคล่องทางการเงินมีปัญหานะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่พอหลังจากวันที่19มกราคมไปแล้วนะครับจนถึง21กุมภาพันธ์ดาวเจ้าเรือนการเงินจะโคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุ มันก็ถือว่าจะเป็นมุมที่ค่อยๆดีขึ้นนะครับแต่อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่า อย่างไรก็แล้วแต่ชาวลัคนาราศีกันย์ปีพุทธศักราช2565เนี่ยมันเป็นมุมที่ดีแน่นอนนะครับ รออีกนิดเดียวนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับก็จะ ค่อยๆดีขึ้นนะครับชัดเจนนะครับ คราวนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับความรักของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีก็ยังโคจรอยู่ในมุมอริของพื้นดวงชะตานะครับจริงๆอยู่มาตั้งแต่ช่วงปลายปีนะครับก็คือ8พฤศจิกายนนะครับไปจนถึง7เมษายนพุทธศักราช2565นะครับเพราะฉะนั้น เดือนมกราแล้วเนี่ยก็เหลือแค่ 2-3 เดือนเองมันก็จะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ใจเย็นๆนิดนึงนะครับมันก็ยังเป็นมุมที่ดีในหลายอย่างนะครับจากนี้ไปนะครับ ที่สำคัญนะครับอยากรู้ว่าดีอย่างไรก็อย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะครับ คราวนี้ถ้ามาว่ากันในเรื่องของสุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็อุบัติเหตุช่วงเดือนมกราคมนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรชัดเจนในพื้นดวงชะตานะตอนนี้นะครับถ้าดูในภาพรวมเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นมุมที่ดีนะครับก็โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ได้มาเบียดเบียนอะไรนะครับอุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ตั้งหน้าตั้งตาลุยทำงานในปีพุทธศักราช2564ให้ดีนะครับว่าช่วงวันที่จำบันทึกรายการก็ยังอยู่ใน เดือนกรกฎาคมเองนะครับยังมีเวลาอีกหลายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ลุยงานให้เต็มที่นะครับแต่ถ้าจะเขาเรียกว่าเพิ่มเติมหรือว่าจะลงทุนอะไรนะช่วงเวลานี้อาจารย์ไม่แนะนำนะครับพยายามประคองตัวเองไปให้พ้นจากปีพุทธศักราช2564 ไปให้ได้นะครับและปีพุทธศักราช2565 เราค่อยว่ากันใหม่ค่อยลุยให้เต็มที่นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับลุยให้เต็มที่ยังไงมันมีมุมที่ดีอะไรที่ดีๆเนี่ยรออยู่ข้างหน้าก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากเพียงแต่ว่าณช่วงเวลาเนี้ยในส่วนของการระบาดของโควิด -19 เนี่ยยังถือว่าเป็นอะไรที่หนักหน่วงนะครับ วันนี้เองนะครับก็ยังมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยเกินหมื่นคนนะครับคนตายก็เกือบเกือบ100คนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับการ์ดต้องอย่าตกนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆคนนะครับมีกำลังใจมีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็ลุยสู้นะครับให้เต็มที่อาจารย์มองว่ายังไงก็แล้วแต่มันยังมีมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ถึงจะมีมุมที่แย่ในบางมุมแต่ก็มันไม่ได้สุดโต่งอะไรมากมายนะครับอาจารย์มองว่าสามารถผ่านไปได้นะครับทุกๆคนนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ